สวัสดีจ้า เดี๋ยวให้มาดู ให้มาดูเรามากินข้าวกับอะไรวันนี้ ผัดสะตอเครื่องแกง สะตอ ร้อนๆอยู่เลย กับปลา แล้วก็ปลา ปลาทอด มากินกับคีนัว มาเร็ว มากินข้าวกัน เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน เมื่อไรเราไปเมืองไทยนะ จะไปซื้อที่ตั้งกล้องแล้วก็ลำโพง เห็นไหม อยากให้เห็นเวลากิน สุดยอด เครื่องแกง เครื่องตะแกง เครื่องแกงสะตอ เครื่องแกงสะตอ นี่ จริงกล้องต้องอยู่ทางนู้นเดี๋ยวเนาะ กล้องต้องอยู่ทางนี้ เดี๋ยวหาที่ตั้งแป๊บนึง ใหญ่โตใหญ่โต หาที่ตั้งกล้อง สตอ นี่สเต็ก เอาหรือเอาป้อม เพิ่งตื่นวันนี้ วันนี้เพิ่งตื่น ให้ดูซิจะแซ่บเผ็ดขนาดไหน กินกับขี้นัว อืม โอเคเลย มิ้นไปทางบ้านเราวันนี้ สตอ มา มากินด้วยกัน สตอก่อน สตอกับปลา อยู่ อยู่ที่เนียน ไปได้หากินง่ายๆนะคะ สตอ อืม ร้อน ไปซื้อสตอมาจากร้านอินเดีย ถึงจะได้กิน ขออนุญาตพูดภาษาใต้นะคะ พูดภาษากลางไม่ค่อยถนัด อร่อยมาก นานๆได้กินที ก็ไปเคยซื้อไมโครโฟน รับเมืองไทยก่อน วันที่สิบสี่เดือนหน้าก็รับเลยเมืองไทย เราไปยังจะค่ายแกงไตปลาอีกนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ ให้เราไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะโพสต์ขายอีกทีนึง จะขายแกงไตปลา แกงไตปลาจะสั่งไปเดี๋ยวนะคะ ถ้าไม่ร้อย ถ้าไม่ร้อย หรือถ้าไม่อร่อยแกงไตปลานะคะ ส่งของล็อกมาได้เลย แล้วก็คืนเงินให้ แล้วก็ ให้เงิน ขาส่งล็อกมาด้วย ที่ขาขาส่งอ่ะ จะให้เงินกลับ จะไม่เสียสักบาท ถ้าไม่ร้อยนะคะ ประกันได้เลยว่า ส่งกลับมา แล้วก็ ให้เงินคืน นะคะ แล้วไปซึ่งจะจะทำเองนะคะ จะจะทำเอง มี ไตปลาแห้ง แล้วก็ พริกทอด ไตปลาแห้งทำเองเลย บอกเครื่องแกงจะทำเองแม่จะทำ การทำแต่ปลาแห้งไม่ง่ายนะคะ อือหือ เกี่ยวไว้ได้ ว่ามันนี่แห้ง ยาก รสชาติให้มันกลมกล่อมก็ยาก มันไม่เหมือนทำแบบน้ำแบบน้ำมันจะง่ายใช่ไหมเราปรุงง่าย แต่ถ้าแห้งนี่มันไม่ง่าย อื่นซ้าย ของข้าวก่อนหิว อ๋อเดี๋ยวเขาเรียกแค่แค่ ตัวกินสตอ ร้อยหมากเครื่องแกง เครื่องแกงสตอ อยู่นี่นานๆได้กินที่ นี่ อืม ถ้าเราไม่กรองเนี่ยมันจะยิ่งชัดไงเราเคี่ยวมากรอบ ชอบกินผักเนี่ยกินแมลง ใส่เข้าไปกัน มิ้นฟุ้งไปดิ นี่นะยัง ดูปากเลยดิ ร้อยจริงๆนานๆได้กินทีเดียวอยู่นี่นานๆได้กินที อืม ดู ไม่เอาสเต็ก สี่ห้าพันมาแลกก็ไม่ยอมเลยนะ กับลูกเครื่องแกงสตอนี่ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะให้จำรับไปบ้านก่อน จำรับไปบ้านวันที่สิบสี่ แล้วก็มาเลยโพสต์ขายเดี๋ยวจะจะโพสต์มาทางนี้นะคะ เพราะว่า ลูกค้า จงคอความอย่างนี้หรอ ก็ไปค่ายแกงไตปลาได้แล้ว เราไปถึงบ้านก่อนแล้วก็ เตรียมนู่นเตรียมนี่ให้เสร็จ ก็ขาย รับประกันความอร่อยนะคะ ถ้าไม่อร่อย ส่งของส่งคืนรอบใหม่เลยแล้วก็ส่งเบียร์รอบใหม่ ตั้งขาส่งคืนมาให้แล้วก็ส่งเบียร์เลยค่ะขาของ เสียมันขายของนะคะไม่ขายไม่ใช่โฆษณาตัวเอง เจ็บจะมีความสุขมากเลยกับการที่ว่า ขายอะไรออกไปเป็นของกินนะคะ แล้วทำไม คือทำไมเขาร้อย คือ คือเรามั่นใจว่าเราสามารถ ที่เราทำไปนั้นคือร้อยแน่ คือจะเป็นคนทำอาหารตั้งแต่อายุหน่อยๆไงเข้าใจไหมคือเราหลักแล้วแหละเจ็บหลักการทำอาหารมาก หลักมาก พูดกลางกันนะเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนเปลี่ยนหรือว่าเป็นเผื่อขอโทษด้วย เจ็บหลักมากการทำอาหารนะ เจ็บทำอาหารตั้งแต่เด็กๆคำว่ารักการทำอาหาร กับการที่ชอบทำอาหารไม่เหมือนกันนะคะ รักทำอาหาร เราเห็นคนที่เขาได้กินอาหารของเราแล้วเรามีความสุขมาก นะคะ กินแล้วอร่อยเรามีความสุขมาก นี่เรารัก การที่ทำอาหาร เมื่อไหร่ที่จะทำอาหารนะคะจะมีจะมีความสุขมาก แล้วเมื่อไหร่จะทำอาหารจะต้องเปิดเพลงนะ แล้วก็ทำ จะบอกให้ เจ็บรักทำอาหารมากมาก ทำไมเจ็บกล้าการันตีสั่งไตปลาของเจ็บไปแล้วถ้าไม่อร่อยคืนเลย ส่งคืนให้เจ็บจะส่งเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ ทุกอย่างถ้าไม่อร่อย หรือไม่ดี คืนเงินให้ทุกบาท เหมือนเรานึกถึงใจเราใช่ไหมคะ ถ้าเราสั่งอะไรไปอย่างหนึ่ง ทางออนไลน์ สั่งไปแล้วเรา เรา เราได้มา มันไม่ใช่อะเหมือนที่เราคิด มันไม่ใช่เหมือนที่เราเห็นนะ ที่เรา ที่เขาโฆษณาแล้วเขาโชว์อะไรเงี้ย เราเสียความรู้สึกไหม เงินนั้น เจี๊ยบรู้ว่าทุกคนที่เขา เขาเสียไปกับการเขาสั่งของ เขาไม่ได้เสียดายเงินเลย เพราะว่าถ้าเขาเสียดายเขาจะไม่สั่ง แต่ความรู้สึกอะที่เขาได้เอามากินหรือเอามานั่นน่ะ เขาจะเสียความรู้สึกมาก เจี๊ยบเข้าใจ เจี๊ยบเข้าใจมากเลยค่ะ สิ่งตอนนี้เจี๊ยบเข้าใจ เหตุการณ์ที่มัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าเจี๊ยบรับประกันของเจี๊ยบได้เลย ไม่ได้โฆษณาว่าของตัวเองดีหรืออะไรไง ลองนะคะ ลองต้องลอง ถ้าไม่ลอง คุณก็ไม่รู้ใช่ไหม แต่ถ้าคุณไม่โอเค คุณไม่อร่อย คุณก็ส่งกลับให้เจี๊ยบได้เลย เจี๊ยบก็ส่งเงินให้คุณ เจี๊ยบไม่หลอกลวงค่ะ เชื่อ ไม่หลอกลวง แต่เราอาจจะพูดปากเปล่าแล้วคุณไม่เชื่อใช่ไหม คุณก็ลองดู จะเป็นคน รักทำอาหาร จะเป็นคนชอบกินอาหาร ชอบมาก เจี๊ยบรู้ความรู้สึกของคนที่สั่งออนไลน์ และไม่ได้ดั่งใจที่ตัวเองอยากจะกิน ที่ตัวเองเห็นในภาพ ว่ามันสวยงาม มันน่ากิน มันอร่อยไง พอสั่งไปปุ๊บ มันไม่ได้ดั่งใจที่เรา เราคิดไง เราจะเสียความรู้สึก เจี๊ยบเข้าใจค่ะ เจี๊ยบเข้าใจ เจี๊ยบเคยโดนนะ เจี๊ยบบอกให้ บางอย่างเจี๊ยบสั่งทางออนไลน์ โอ้ ในภาพสุดยอดมากเลย น่ากิน เราคิด โอ้ย เราเป็นคนอยากกินไง เข้าใจไหม เราเป็นคนชอบกิน ไม่ใช่อยากกิน คนชอบกิน พอสั่งมาปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะ เราเสียเงินมากเท่าไหร่ เราไม่แคร์กับการสั่งที่มากินนะ เพราะว่า คนที่ว่าเขาเสียดายเงินนั้น เขาจะไม่สั่ง มากิน เขาคิดแล้วว่าเขาต้องอยากจะกินให้อร่อย เรื่องเงินไม่สำคัญ แต่ว่าพอได้มาแล้วเสียความรู้สึก เขาไม่เสียดายเงินหรอก เจ็บเข้าใจ แต่เขาเสียดาย ความรู้สึกก็เสียดายที่โอ้โห นั่งดูอยู่ได้ หลอกลวงอะไรประมาณเนี้ย เข้าใจ พูดมากินสตอ อร่อยนะคะ อืม อร่อย สาวใต้หรอยแรง ไปใครอยากถ้าใครอยากเข้าไปดู เพจของเจี๊ยบนะคะชื่อเพจว่า สาวใต้หรอยแรงเข้าไปดูเลยนะคะ ในเออใน ในในในเพจของเจี๊ยบ เขียนว่าสาวใต้หรอยแรงแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรก็ไม่ได้โพสอะไรผมไม่ได้ขายไง ไปเข้าไปดูก่อนมันจะเคยขาย ว่าไม่เป็นพันผืนนะคะ เข้าไปดูเพจสาวใต้หรอยแรง เข้าไปดูก่อนของเราถ้าใครอยากกินขอครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ